รายการ Variety Art ครบเครื่องเรื่องศิลปะ
สวัสดีคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ โยทะกาจุลโลบลรายงานตัวค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันจันทร์ซึ่งเป็นวันหยุดชดเชยสบายๆฝนก็ตกนะคะ และที่สำคัญหากว่าโยเสียงโยดูเปลี่ยนไปหรือมีไอบ้างก็ให้อภัยโยแล้วกันนะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ โยก็ไม่สบายตามตามเรื่องตามราว แต่วันนี้นะคะ โยมีศิลปินต้องบอกว่าเป็นศิลปินไทยที่เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของคนไทยค่ะ เพราะว่าเขาเดินทางนะคะไปจัดแสดงงานศิลปะเกือบทั่วโลก และตอนนี้นะคะเขาก็กำลังจะมีหอศิลป์ให้คนไทยได้ชื่นชมกันค่ะ พี่เก่งอรรถสิทธิ์ปกป้องค่ะ สวัสดีค่ะพี่เก่ง
ครับ สวัสดีครับ โยครับ
ค่ะ ไม่พูดเกินไปใช่ไหมเดินทางเกือบจะทั่วโลกแล้วเนี่ยพี่
ก็น่าจะคือพอจะครึ่งโลกแล้วนะครับเกือบยังยังยังไม่ทั่วยังเหลืออีกนิดหน่อย
อ๋อ เหลืออีกนิดหน่อย เห็นล่าสุดนี้พี่ก็เพิ่งจะไปไปสวิตเซอร์แลนด์มาใช่ไหมคะ
ใช่ครับไม่อ่าสวิตเซอร์แลนด์เมื่อปีที่แล้วครับ ล่าสุดนี้เพิ่งแสดงงานที่เวนิสนะครับ
ค่ะ
มัน
ค่ะ
อ่าเป็นแกลเลอรี่ที่เราอ่าทำงานกันอยู่นาน แล้วก็มันตรงกับเวนิสเบนนาเล่พอดีเขาก็เชิญไปแสดงอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ อือหือ
อ่าเมื่อเดือนที่แล้วนี่เองครับ ก็เพิ่งกลับมาหมาดๆแล้วก็ครับ
ค่ะ ก็มาทำในส่วนของเตรียมเปิดแกเปิดเปิดในส่วนของ
ใช่ครับ
Art Studio นี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ก่อนอื่นในเชื่อว่าอยากจะให้คุณผู้ฟังและคุณผู้ชมทราบอย่างหนึ่งค่ะว่าพี่เก่งเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนที่แบบว่าเดินทางเยอะมาก แล้วก็เป็นอีกหนึ่งคนที่สนับสนับสนุนศิลปินรุ่นน้องเยอะมากเลยนะคะ
อืม
และน้องๆก็ชอบมาถามประจำว่าเอ๊ะพี่เดินทางบ่อยๆแบบเนี้ยมีประเทศไหนที่พี่รู้สึกว่าเออมันยากกับการที่เราจะไปจัดแสดงงานบ้าง
จริงๆแล้วการที่จะไปจัดแสดงงานต่างประเทศเนี่ยมันก็ยากทุกที่ว่ายากมันก็ยากนะครับแต่ว่ามันต้องใช้เวลาในการบ่มเพาะแล้วก็อ่าทำให้แกลเลอรี่ต่างๆเขายอมรับซึ่งมันไม่มันก็ไม่ง่ายเลยที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราจะไปแสดงครั้งหนึ่งแล้วมันจะมีคนยอมรับเลยมันต้องทำต่อเนื่องผมทำต่อเนื่องมาประมาณสิบกว่าปีแล้วครับ สิบกว่าครับสิบสิบสี่สิบห้าปีแล้วครับที่ได้เดินทางออกไปต่างประเทศจนกว่ากว่าที่จะแกลเลอรี่ทั่วยุโรปแล้วก็ทางเอเชียยอมรับที่เราสามารถเดินทางไปแสดงได้
อืม ค่ะคราวนี้ว่าอย่างเวลาไปเนี่ยค่ะส่วนใหญ่เนี่ยศิลปินไทยเนี่ยค่ะปัญหาคืออะไรคะ
ส่วนใหญ่แล้วหนึ่งอ่าศิลปินใหม่ๆก็จะเหนื่อยนิดนึงถ้าแน่นอนครับการไปต่างประเทศอ่ะถึงเขาจะออกค่าอ่าบางอย่างให้แต่ยังไงค่าใช้จ่ายมันพอเราเราข้ามไปยุโรปหรือไงเงี้ยคือค่าเงินมันสูงเราก็ต้องมี budget พอสมควร
อืม
budget เนี่ยคือสำคัญมากเพราะว่าพอเราข้ามแดนไปแล้วเนี่ย มันจากเงินบาทมันเป็นยูโรเป็นเป็นปอนด์เป็นดอลลาร์หรืออะไรอย่างนี้ขึ้นมามันก็แพงหมดนะครับ
ค่ะ ซึ่งตรงนี้เราเองเราก็ต้องรับผิดชอบด้วยใช่ไหมคะพี่
นะมันก็ต้อง manage ตั้งแต่ การไปเนี่ย เออไปแสดงเนี่ยเรามีทุนแค่ไหนเออทางแกลเลอรี่ support ขนาดไหนซึ่งตรงนี้มันมันก็พูดยากคือเราก็ต้อง manage ให้เป็นด้วยสำหรับการที่จะไปแสดงงานต่างประเทศ นะครับ
อ่ะเห็นพี่เก่งไปตั้งแต่เอ่ออเมริกาใช่ไหมคะยุโรป
อเมริกาไปนิวนิวยอร์กไปแล้ว
อ่า
เอ่อ แอล เอ ก็ไปแล้วครับแล้วก็ อ่าสองสองเมืองนะครับที่เคยไปแสดงงานมาถ้าทาง
ค่ะ
ฝั่งอเมริกา
ผลการตอบรับเป็นยังไงบ้างคะพี่
นะครับ คือถ้าพูดถึง ผมอาจจะโตในทางยุโรปทางเบลเยียมทางฝรั่งเศสแล้วก็อิตาลี
ค่ะ
ซึ่งมันก็เป็นความท้าทายตอนเราไปแสดงงานที่นิวยอร์กหนึ่งการที่เราย้ายโซนย้ายฝั่งเนี่ยงานเราก็คือคำถาม ของคนฝั่งนู้นว่าเราเขียนอะไรไปโชว์ซึ่งครั้งแรกเขาก็จะงงกับเราแต่เราก็ต้อง present ปีต่อไปเราก็ต้องทำอีกจนกว่าเขาจะเริ่มเข้าใจงานเราซึ่งมันงานศิลปะมันไม่ไม่ง่ายอยู่แล้วมันต้องใช้เวลาและความอึดและความพยายามมันเป็นไปไม่ได้ครับคือศิลปินบางคนนี่โอ้ยได้ไปแสดงงานต่างประเทศคิดว่าอุ้ยนี่มันไม่ใช่ครับไปแสดงงานครั้งแรกเนี่ยเราก็เหมือนเริ่มแสดงงานครั้งแรกในประเทศไทย ไม่มีใครคนไหนที่จะไปแสดงงานครั้งแรกเลยมันดังเลยมันไม่มีทางครับ
ค่ะ
ความเป็นจริงคือมันต้องต่อเนื่องและทำให้เขารู้จักครับผม
เพราะฉะนั้นที่บอกว่าอุ้ยไปแล้วดังเลยอันนี้ไม่จริงใช่ไหมพี่
แม่มัน ผมว่าโม้ครับอันนั้นนะ
โอ้โห
<laughs> มันไม่มีทางครับ โลกใบนี้ไม่มีอะไรง่ายขนาดนั้นครับ
อืม อ้าว ค่ะก็อย่างนี้คราวนี้ว่าอย่างอ่ะพี่เก่งไปใช่ไหมคะอย่างเดี๋ยวจะเห็นว่าส่วนใหญ่พี่เก่งอ่ะจะไปสายยุโรปถูกไหมคะ
ใช่
คราวนี้อันนี้เราก็ต้องรู้ตัวเราเองด้วยใช่ไหมคะว่าเอ้ยจริงๆแล้วงานของเราเนี่ยควรที่จะเหมาะกับที่ไหน
ใช่ครับ อยู่ฝั่งไหน คือผมอ่ะเมื่อย้อนกลับไปสิบกว่าปีที่แล้วอ่ะผมมีโอกาสได้ทำงานกับแกลเลอรี่ที่เบลเยียมซึ่งเป็นแกลเลอรี่ที่มีสาขาทั่วเมืองเบลเยียมหลายเมืองเลยในอันเวร์ปใน ในบูธในบรัสเซลซึ่งไปครั้งแรกเราเขาก็เชิญเราไปซึ่งถ้าถ้าเล่าให้ฟังก็คือไปครั้งแรกเราก็เหมือน
ค่ะ
เราไปเริ่มแสดงงานครั้งแรกในยุโรปคนแทบไม่มีใครมาดูเลยครับ
ค่ะ
ก็เขาก็งงกับเราแต่ครั้งที่สอง
ค่ะ
พอหลังจากนั้นงานเราถูก present ที่แกลเลอรี่ อ่าเราก็มีครั้งที่สองคนเริ่มมาจับมันก็ต้อง คืบคืบหน้าไปเรื่อยๆปีที่สามมันก็มีคนดูเพิ่มเรื่อยๆเริ่มทีนี้เริ่มสนใจคำว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยครับงานศิลปะมันมันไม่ใช่ว่าทำวันนี้พรุ่งนี้จะได้มันต้องใช้เวลา
มันต้องใช้เวลา
สามปีอะผมกว่าจะมี collector ที่เริ่มเหนียวแน่นไปเรื่อยๆแล้วก็ขยับราคาผลงานอีกอย่างในงานของผมมันเป็นงานที่ commercial เพื่อ นักสะสมคือ commercial ของผมอะความหมายของผมก็คือ commercial แต่ นักสะสมสามารถสะสมผลงานผมผมผมได้ค่อนข้างเยอะนะผมพูดได้เต็มปากเลยว่า
ค่ะ
เอ่อ collector ส่วนใหญ่ของผมจะอยู่ที่ยุโรป ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
งานของผมอะคนต่างชาติทั้งหมดที่สะสม ก็เลยทำให้เราแบบแข็งแข็งแรงขึ้น
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ และการที่ตอนนี้นี่พี่เก่งเนี่ยกลับบ้าน อ่า นะ กลับมาทำ art Studio ที่บ้านเนี่ย เล่าถึงประวัติที่มาของ V หน่อยค่ะ
คือจริงๆแล้วอ่ะผมวางผมเป็นคนวางแผนยาวครับผมรู้ว่า
ค่ะ
คนทำงานศิลปะ คือสักวันมันก็ต้องแก่มันก็เดินทางอย่างผมไปไม่ได้ ผมจะเดินทางไปทั้งชีวิตไม่ได้ผมก็วางโครงสร้างคือเราได้เดินทางไปเราก็จะเห็นว่าเอ่อความได้เปรียบของ
ค่ะ
art ต่างประเทศคือจะมี art studio เยอะมี space เยอะที่สามารถทำงานศิลปะเยอะเอ่อตอนแรกเลยเราก็มีโครงการเราเคยไปที่เจ็ดเก้าแปดที่
ค่ะ
ปักเปจิงนะครับปักกิ่ง
ค่ะ
อ่าผมก็ด้วยความบ้าบ้าดีเดือดอ่ะเราก็กลับมาคุยกับเพื่อนเออเราน่าจะทำ community art แบบเจ็ดเก้าแปดหรือ
อะฮะ
เอ็ม ห้าสิบ ที่เซี่ยงไฮ้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
พอคิดได้ก็ทำเลยซึ่งโปรเจกต์นั้นน่ะเป็นโปรเจกต์เหมือนเราได้ ได้ทดลองและเราได้รู้ว่ามันไม่ง่ายเลยที่จะควบคุม
ค่ะ
artist ที่จะรวมกลุ่มกันประมาณ ห้าสิบกว่าคนที่มาอยู่ในวี
อือฮึ
หกสี่ ถ้าย้อนกลับไปเมื่อ
ค่ะ
สิบปีที่แล้วแต่ก็
ค่ะ
ถือว่าทำได้พอสมควรทำได้สามปี
ค่ะ
คือวิธีคิดผมก็คือ จับ ศิลปินมารวมกันแชร์ market แชร์ market ในที่นี้ก็คือ แต่ละคนก็จะมีลูกค้าเป็นของตัวเองคนชอบงาน พามาจุดเดียวกันแล้วก็มามาดูสมมุติมาดูงานผม
ค่ะ
ลูกค้าของผมก็จะได้ดูงานเพื่อนที่เหลือ อ่ามันก็เป็นผลครับอันนั้นนะแต่เนื่องจากประเทศไทยแล้วก็อย่าง เอ่อในพื้นที่อ่ะเราต้องเช่าค่าเช่ามันค่อนข้างสูงในทำสเปซนะครับซึ่งคนก็อย่างที่รู้กันคือคนที่อยู่ได้ก็อยู่ได้แต่คนอยู่ไม่ได้มันก็สลายไป
ค่ะ อ่าใช่ใช่ใช่
อืม ก็เราก็เลยเข้าใจ อ่าหลักการนิดนึงว่าเออ ทุนมันต้องหนามากซึ่งเราใช้ทุนตัวเองซึ่งหนึ่งในนั้นผมก็เป็นโต้โผแล้วก็ใช้ทุนหมดไปหลายรูปมากจน จนต้องโอเคพอถึงเวลาเอ่อทางพื้นที่ก็ขึ้นค่าเช่าอีกเราก็เลยต้อง move
อ่าฮะ
แต่มันเป็นบทเรียนทำให้เรารู้ว่าการทำควบคุมไอ้ ตรงนี้มันมันต้องวางแผนให้มากกว่านั้น
ค่ะ
นะครับเราก็ move ออกมามากลับมา เดินทางแสดงงานเหมือนเดิมแล้วก็
ค่ะ
คิดโปรเจกต์ใหม่ที่ ตอนนี้ที่ทำคืออ่า เรียกว่าเอ่อ เอ พี Space แปดสิบหก ก็คือเอ
ค่ะ
พี เนี่ยมันคือจริงๆแล้วคำว่า เอ พี อ่ะที่ผมกำลังทำอยู่เนี่ย อ่า เอ พี มันคือต้นแบบ ถ้าตามหลักของภาษาของศิลปะนะครับต้นแบบต้นเอ่อต้นความคิดแต่จริงๆแล้วก็คือ
อืม ค่ะ
เอ พี เนี่ย A เนี่ยมันชื่อผมนามสกุลผมปกป้องผมจับมารวมกันก็คือ เอ พี ก็ปกป้อง Attasit ปกป้อง Space ก็คือพื้นที่ที่ผมควบคุมไว้
อ่า
นะครับแปดสิบหกคือซอยที่ผมอยู่ที่ผมจะต้องตายที่นี่แล้วก็จะตั้งมันอยู่ผมก็เอามารวมกันเลย
ค่ะ ค่ะ
เอ พี Space แปดสิบหก
ค่ะ
อืมทีนี้ Space เนี้ยผมก็ต้องเป็นคนดีไซน์ทั้งหมดทั้งพื้นที่ทั้งวิธีคิดวิธีจัดการทั้งหมดทำให้เป็นหอศิลป์ส่วนตัวผมแล้วก็สามารถ
ค่ะ ค่ะ
collect สิ่งที่ผมชอบมาโชว์หรือว่าให้เพื่อน artist ที่เข้ามาจอยกันได้อะไรประมาณนี้ครับ
ก็เรียกว่านะคะว่าที่กำลังจะทำอยู่ในตอนนี้เนี่ยมันจะไม่ใช่เป็นเพียงแค่หอศิลป์ส่วนตัวละ
ใช่ครับ
นะคะ มันก็คือยังจะคงจะดำเนินงานในแบบเดิมที่ที่คือมีความตั้งใจเอาไว้ถูกไหมคะพี่
อ่า ใช่ครับแต่มันก็จะควบคุมง่ายกว่าตอนที่ผมทำ วี หกสี่ ซึ่งผมควบคุมผมคนเดียว
ค่ะ
<laughs> อ่าครับแต่ว่า
แต่
โปรเจกต์ต่างๆอ่าปีหนึ่งอาจจะมี
ค่ะ
exhibition ใหญ่ๆสักทีหนึ่งผมก็จะ
ค่ะ
collect อาจจะเพื่อนต่างชาติหรือว่า artist ที่ผมคิดว่า อ่ามาโชว์กันแล้วมันจอยกันได้แล้วก็เชิญ
อืม
คือหนึ่งคือผมจะมีเพื่อนแล้วก็ collector ที่อยู่ต่างชาติทั้งยุโรปสามารถเรียกมามาดูงานได้มันก็เป็นผลดีสำหรับ
ค่ะ
หลายๆคน
อื
ที่
ม
ครับผม
ก็ถือว่าเป็นโอกาสให้กับศิลปินไทยเองด้วยที่ที่จะมีใช่ไหมคะเดี๋ยวในช่วงหน้านะคะเราจะมาพูดถึงที่นี่บอกว่าที่นี่นะมีตั้งแต่อาหารอร่อยพื้นที่ศิลปะสำหรับเยาวชนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อืม ครับ ครับ
พื้นที่ศิลปะสำหรับไม่ใช่เยาวชนนะคะ
ใช่ครับ
จะได้ <laughs> แต่จะเป็นยังไงนะคะต้องติดตามในช่วงหน้าค่ะ
มีครบเลยครับ ครับ
คุณกำลังฟังรายการ Variety Art ครบเครื่องเรื่องศิลปะ
สวัสดีครับ ผมหมอสุดชายปัญญารชุนครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเพ็ญศิริปัญญารชุนค่ะ
มาติดตามเคล็ดลับการดูแลสุขภาพผู้สูงวัย วิธีสร้างความสุขวัยเกษียณ และเทคนิคการดูแลผู้สูงอายุในครอบครัว กับผู้ดำเนินรายการสองพ่อลูกนายแพทย์สุดชาย และเพ็ญสิริปัญญารชุน ในรายการ Smart Life วัยเกษียณ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด Quality News Station ทุกวันเสาร์อาทิตย์ เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที
คุยเฟื่องเรื่องพระกลับมาแล้วครับ พบกับวันชัยสุพรรณจะนำเรื่องราวความรู้ที่ถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็นพระเครื่อง พระบูชา เครื่องรางของขลัง และวัตถุมงคล ข่าวคราวความเคลื่อนไหว ความเป็นไปของทุกวัดทั่วไทย ทุกวันเสาร์ สี่โมงถึงห้าโมงเย็น และวันอาทิตย์บ่ายโมงถึงบ่ายสองโมง เปิดสายตอบคำถามทุกท่าน ทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด เมกะเฮิรตซ์ สถานีข่าวคุณภาพ
รายการ Variety Art ครบเครื่องเรื่องศิลปะ
ค่ะขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Variety Art ค่ะอยู่กับพี่เก่งอรรถสิทธิ์เหมือนเดิมค่ะพี่คะจะถามหน่อยค่ะว่าใน
ครับผม
space ของพี่ในตอนนี้แน่นอนเนี่ยอยู่ตรงไหน มีพื้นที่เท่าไหร่เออแล้วจะมีอะไรบ้าง
อ่า อ่าคือพื้นที่ตรงนี้อยู่จังหวัดปทุมนะครับจังหวัดปทุมเนี่ยตรงธัญบุรีเมื่อก่อนเนี่ยผมเรียนอยู่ที่นี่ใช่ไหมครับอยู่ราชมงคลคลองหกซึ่งผมพอเรียนเสร็จแล้วผมก็ชอบพื้นที่นี้ผมก็เลยซื้อแล้วก็คิดว่าจะต้องมีสตูดิโอตรงนี้
ค่ะ
อันนี้ อ่ามันมันอยู่ตรงซอยคลองหกตะวันออกแปดสิบหกนะครับ จังหวัดปทุม แล้วในพื้นที่นี้ ที่ผมสร้างเนี่ยมีทั้งสตูดิโอของผม อ่า แล้วก็เป็นหอศิลป์ขนาดใหญ่พอสมควรเก็บผลงานของผมตั้งแต่รุ่นเรียน ปวช ปวส ลากขึ้นมาแล้วก็การพัฒนางานของผมก็จะทำเรื่องเหมือนจัด จัดวางแล้วก็ตกแต่ง เป็นประวัติของผมก่อนที่จะมาเป็นผู้หญิงเล่นลิฟต์
ค่ะ
นะครับแล้วก็ ในพื้นที่ห้อง Exhibition เนี่ยจะเป็นซีรีส์ผลงานใหม่ล่าสุดที่จะเปิดโชว์ในวันเสาร์นี้
ค่ะ
ในในชุด ชุดล่าสุด นะครับ
ค่ะ
แล้วในพื้นที่
ซึ่ง ค่ะ
พื้นที่เนี่ยคือผมอะพอเปิดแค่เท่านี้มันไม่พอมันพื้นที่คนมาไม่ใช่มันดูงานศิลปะอย่างเดียวท้องมันก็ต้องหิวผมก็ต้องทำ คาเฟ่คาเฟ่ของผมเนี่ย ผมก็จะดีไซน์อะไรที่เป็นผมไว้หมดแต่คาเฟ่อย่างเดียวมันก็ไม่พอมันก็ต้องมีร้านอาหารในนี้ก็จะมีร้านอาหารด้วย ส่วนกิจกรรมในพื้นที่เนี้ย พอ ครอบครัวที่มาก็ต้องมีลูกผมก็ทำ art space สำหรับเด็กมา relax มาได้วาดรูปมีบุคลากรทาง มหาลัยเนี่ยมาสอนให้กับเด็กๆแล้วก็ ส่วนซื้องานศิลปะผมไม่ได้ก็จะมี art shop ซึ่งผลิตภัณฑ์ทุกอันเนี่ยมันออกจากความคิดผมทั้งหมดและเป็น Limited Edition แทบทั้งหมด
อ่า อือฮึ
ก็คือเรียกว่ามาตรงนี้ art ครบครันครับแล้วก็สามารถมามีทั้ง
ค่ะ
มาถ่ายรูปกับประติมากรรมที่ผมจะ ต่อไปตรงนี้งานใหม่ๆของผมหรือว่าผลงานที่ผม collect มาก็จะโชว์อยู่ในจุดนี้ครับผม
ค่ะก็เรียกว่านะคะมีแล้วอย่างนี้นี่จะมีโอกาสที่จะมีนิทรรศการหมุนเวียนที่เป็นของศิลปินท่านอื่นด้วยไหมคะ
มีครับมีแผนแล้วครับแต่ว่าเดี๋ยวรอเซอร์ไพรส์ครับเพราะว่าผมก็
ค่ะ
เล็งๆไว้ทั้งศิลปินรุ่นใหม่และรุ่นเก่า
อืม
ก็ เออแต่ไว้ปีหน้าแต่ว่าเดือนกันยานี้จะมีศิลปินชาวเดนมาร์ก
ค่ะ
เป็น มาแสดงวันที่หกกันยาหนึ่ง exhibition สำหรับปีนี้
ค่ะ อืม
อ่าแล้วก็จะหมดไปแล้วโปรแกรมปีหน้าเดี๋ยวเราวางใหม่
อือฮึ
นะครับ
ค่ะคราวนี้ว่าแน่นอนอ่ะในพื้นที่เนี่ยชอบมากเลยมันจะมีเพราะว่าโยได้มีโอกาสไปถ่ายรายการ Variety Your Art Show นะคะยังไม่ยังไม่ออกอากาศเพราะว่าจะรอไปวันที่สาม
ครับ
เพื่อไปเก็บบรรยากาศเปิดงานวันที่สามซึ่งได้ข่าวว่าโอ้โห เตรียมอะไรไว้บ้างคะวันที่สาม
โอ้
สามสิงหาเนี่ยค่ะ
คือ คือมันเป็นงานของวัยรุ่นนะครับ <laughs> ไม่ใช่ครับรุ่นรุ่นปลายแล้ว คือสำหรับวันวันที่สามเนี่ย คือสำหรับผมผมแน่นอนผมเปิดงานเนี่ย เรื่องปาร์ตี้ผมชอบอยู่แล้ว คือศิลปะกับปาร์ตี้เนี่ยมันคู่กัน
ค่ะ ค่ะ
อ่าดื่มไม่มียั้งครับมียันยาวๆตั้งแต่สี่โมงเย็นยันสองทุ่มนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแต่เพราะว่าเตรียมนมสดเอาไว้ละนมสดแล้วก็กาแฟอ่ากาแฟอร่อยมาก
อ่า ใช่ครับ ชาเพียบเลยครับ
ใช่ใช่แล้วก็จริงๆแล้ว
แล้วก็อาหาร แล้วก็แล้วก็จะมีแบบมีเซอร์ไพรส์มีศิลปินมาเปิดแผ่น
อ่า
นะครับ อ่ามีศิลปินเพื่อนที่รักกันมาเปิดแผ่นมาอะไรเงี้ยครับคอยติดตามชมได้ครับ
จะบอกว่าศิลปคนศิลปินคนนี้นะเขาโด่งดังมีรางวัลการันตีนี่มีมงด้วยมีมงมีมง
<laughs> มีพง
มีมงมีมงเป็นของตัวเองแล้วอาจจะบ่อยไม่บ่อยที่เราจะได้เห็นเขาในในภาพลักษณ์นี้อ่า
อ่า
นะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยคราวนี้ก็สามารถไปได้นะคะพลาดไม่ได้เลยจริงๆแล้วเนี่ยไปไม่ยากเลยนะพี่ลงทางด่วนไปแป๊บหนึ่งนะคะ
พลาดไม่ได้ครับ ใช่
ก็ตรงอย่างเดียวเลย
ใช่ครับ
นะคะถ้ายังไงเราก็สามารถที่จะไปดูได้ที่เพจพี่เนาะก็จะมี location อะไรให้อ่า
ใช่ครับ อ่ามีเพจมีอะไรหมดครับ
คราวนี้ว่า ค่ะแต่คราวนี้ว่าสิ่งที่น่าสนใจคือหลายๆคนไม่รู้ว่าพี่เก่งเคยเป็นครูมาก่อน
อืม
ใช่ไหมเคยเป็นครูสอนศิลปะมาก่อนด้วย
คือ สอนแบบคร่าวๆครับผมแต่จริงๆแล้วคือผมทดลองนิดนิดหน่อยครับแต่ว่า ผมรู้ตัวเองว่าผมเป็นเป็นไม่ได้ผมเลยเป็นศิลปินเลยครับ
เพราะอะไรอะพี่
จริงๆผมจบสายครูเลยล่ะแต่ว่ารู้ตัวเองไงครับว่า เรา เราควบ เราเราไม่ชอบอยู่ในในเส้นเราก็เลย
อ่าฮะ
อ่าดิ่งมาเลยครับ
อ่ามาเป็นศิลปินเลยอย่างนี้ใช่ไหมคะคราวนี้ว่าจะถามพี่พี่เก่งในฐานะที่เดินทางรอบโลกแหละศิลปินไทยเราเนี่ยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยเราได้ไหม
ใช่ ใช่ จริงๆได้ครับ
อือหือ
คือมันมันได้หมดครับขึ้นอยู่กับการวางแผนคือส่วนใหญ่อะ
ค่ะ
คือที่ผมเห็นเห็นนะครับส่วนใหญ่ คือการก้าวแรกมันสำคัญแต่ส่วนใหญ่ไม่กล้าไม่กล้าที่จะออกไปแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
เออ มัน คำว่าซอฟต์พาวเวอร์เนี่ย คือทุกคนทุกคนนะถ้าความหมายของผมอะซอฟต์พาวเวอร์มันมีอยู่ในตัวทุกคนแหละแต่มันหากันออกมาไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
คือของผมเนี่ยผมก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ผมปากผมแดงเป็นเอเชียเลย
<laughs> ใช่ใช่ใช่
นะแล้วข้างนอกเขาก็เสพงานผมอยู่ ครับล่าสุดผม
คือข้างนอกเนี่ยเขาเขาเห็นน่ะเขาเห็นปากปุ๊บเขารู้เลยว่าอันเนี้ยคือสีเอเชีย
รู้ครับ ใช่ครับรู้ว่านี่อยู่ที่นี่ด้วยก็คือผมก็ทำทำในจุดของผมอันนี้เราก็ต้องหาเอกลักษณ์ให้คน
อืม
คนชอบคน
ค่ะ
อ่าในแนวทางของเราให้ได้ส่วนตรงเนี้ยเราบอกไม่ได้อะมันคนทำงานศิลปะมันต้องอึดและต้องมุ่งมั่นคือขั้นแรกคือ คือต้องเชื่อมั่นในตัวเองครับว่า เราจะไปเป็นศิลปินให้ได้ นะครับ
ขอโทษนะพี่ <coughs> โอ้ดีนี่เหลียวมาก เหลียวมากขอโทษคุณผู้ชมนี่ก็ขนาดกินยานะคะเนี่ย ถ้าเออแล้วถ้า
เอาไม่อยู่
เอาไม่อยู่ พี่คะแล้วคะเกิดอย่างนั้นเนี่ยอย่างสมมติว่า <coughs> พื้นพื้นที่ทั้งหมดมีประมาณเท่าไหร่คะ
อ่าพื้นที่ทั้งหมดในพื้นที่นี่อ่าสอง สองไร่ครึ่งครับเกือบสามไร่ครับ
อืม
อ่า
เพราะเห็นว่ามันมีอาคารมันมีอาคารเยอะมากเลย
ไม่ห่างจาก ใช่ครับอันนี้ก็ผมก็ดีไซน์ไว้ให้มันรองรับ อันนี้ให้ได้ครับ
ค่ะ ค่ะเอ่อแล้วอย่างนี้นี่พี่เก่งมียังมีแผนที่จะเดินทางต่างประเทศหรือเปล่าคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรามีสตูดิโอของตัวเองแล้ว
คือพอเราไอ้เรื่องนี้ผมถ้ายังไหวอยู่คือคิวแสดงงานของผม ยาวไปถึงปีหน้าครับ แล้วก็ยังไม่ได้รับอะไรเพิ่มอ่าเดือนพฤศจิกายนนี้ผมจะแสดงงานที่เกาหลีครับที่โซลเป็นโซโล่เหมือนกัน อืม
อันนี้จะเป็นการแสดงในเอเชียใช่ไหมคะ
ใช่ครับอ่า เมื่อ สองเดือนที่แล้วแสดงที่เวนิส นะครับ อันนี้จะไปเอเชียโซลเนี่ยจะเป็นครั้งแรกของผม อ่าจะไปลองดูละเปลี่ยนเข้าไปเอเชียแล้ว
อ่าเพราะว่าตอนนี้
ไปจะไปกินกิมจิครับ
<laughs> พี่เนี่ยน้องก็ไออยู่ <laughs> แล้วพี่ก็อยากให้น้องกลับจะได้นะ ไปกินกิมจิกับพี่ตะวันหรือเปล่า
อืม ก็ น่าจะอร่อยดีกิมจิ
เราจะมีโอกาสได้เห็นพี่ตะวันกับพี่เก่งนะคะจัด exhibition ร่วมกันหรือเปล่าคะ
อ๋อเดี๋ยวน่าจะ ผมผมก็ว่าอืมอาจจะมีครับ ครับ คุยกันได้ครับไม่มีปัญหา ทำอะไรมันๆเนี่ย
แน่นอน <laughs> แน่น่าน่าจะน่าจะสนุก
คือเรา คือศิลปินเนี่ยคืออย่างผมอ่ะกับตะวันเนี่ยก็คือเดินทางกันคนละขั้วแล้วมาโคจรมาเจอกันซึ่งมันเป็นวิถีของ ของศิลปินที่เออทำงานโชว์อยู่ต่างประเทศด้วยก็โดยไม่ได้นัดหมายส่วนใหญ่ก็จะ เดี๋ยวมีโอกาสก็ อาจจะคุยเออตกลงอะไรกันได้แล้วเรายังไม่รู้คราวหน้า ขึ้นอยู่กับความพร้อมว่าเราเราเราว่างหรือ ตรงกันหรือเปล่าส่วนใหญ่
ไม่
ไม่ตรงกันเพราะว่ามีภารกิจช่วงนี้ก็พอสมควร
พี่สองคนเนี่ยเหมือนทำให้คิดถึงโกแกง โกแกงกับเออโกแกงกับเอ่ออะไรนะฮะกับแวนโกะใช่ไหมฮะ
เออ
เป็นเป็นเพื่อนรัก
นี่ ผม ผมพวกสายโกงครับโกง
<laughs> พี่พี่เนี่ยน้องยิ่งไอไออยู่ <laughs> พี่คะแล้วเดี๋ยวเอ่อแน่นอนค่ะว่าอย่างพิกัดเอาง่ายขอพูดถึงเลยเรื่องสถานที่ก่อน คราวนี้ว่า ตัวสตูดิโอพี่เนี่ยค่ะจะเปิดเปิดอย่างเป็นทางการคือวันที่สามนี้ใช่ไหมคะ
อ่ะ วันที่สามและหลังจากนั้นอ่าจะเปิดวันที่เจ็ดสิงหาครับอ่าที่นี่จะเปิดวันพุธถึงวันอาทิตย์เวลาสิบโมงครึ่งถึงหนึ่งทุ่มครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็จะหยุดจันทร์อังคาร
ค่ะแล้วจะมีเพจให้ติดตามไหมคะ
มีครับ ก็มีเพจอ่าเอ่อ เอ พี Space แปดสิบหก นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ อ่า ไอ จี ก็ชื่อเดียวกันเลยครับแล้วก็เดี๋ยวมีเว็บไซต์แล้วส่วนส่วนใหญ่ก็จะชื่อผมโดยตรงที่เป็นเพื่อนในคนรู้จักก็จะรู้ผมก็จะลงข่าวตลอดอรรถสิทธิ์ปกป้องอะนะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าเก่งอรรถสิทธิ์ปกป้องก็จะจะลงรายละเอียดมีกิจกรรมอะไรเงี้ยจะลงตลอด
ค่ะ เด็กๆเด็กๆไปได้ไหมเพราะพี่ เอฟ ซีเยอะ
ได้ได้ได้หมดเลยครับพื้นที่มันเป็นเป็นพื้นที่ครอบครัวครับ
อ่าใครมีรถก็เอารถได้ในที่จอดรถกว้างขวางอืม
ครับ มีมีครับมีที่จอดรถเรียบร้อย
อ่า นะคะที่จอดรถนี่ได้
ยินดีต้อนรับครับ
ยินดีต้อนรับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะก็สามารถที่จะ search ชื่อได้จริงๆแล้วถ้าเกิดว่า
อืม
search ใน Google ยังมีอยู่นะคะยังมีอยู่ก็สามารถ search ได้อยู่ค่ะ
อ่าผมก็จะเป็นศิลปินในฝั่งที่อ่าเมืองปทุมก็จะอีกจุดหนึ่งที่ถ้าใครมาเมืองปทุมเราก็แวะมาได้ว่ามีหอศิลป์ตรงนี้นะครับของเมืองปทุมซึ่งติดกับกรุงเทพ
อ่า อ่าฮะ
นะครับ
ค่ะ ก็เรียกว่านะคะไปดูผลงานศิลปะระดับอินเตอร์ใช้คำนี้ได้เพราะว่าส่วนใหญ่อยู่อินเตอร์นะคะ
ใช่ครับ
ได้ได้มีโอกาสได้เอ่อไปเห็นงานศิลปะดีๆได้ไปทานอาหารอร่อยๆนะคะแล้วก็ได้ชิได้ไปชิมกาแฟรสเลิศนะคะ
อืม
คุณพ่อคุณแม่ไปได้พาคุณลูกไปได้ด้วยอันนี้คือสำคัญ
อืม อ่ามีที่ มีห้องให้เด็ก วาดรูปเต็มที่แบบ
ค่ะ
feel แบบ art สุด
ไม่เต็มที่อุปกรณ์มีให้ไหมคะพี่
ๆไม่มีมีครับ มีมีครบมาหาที่นี่ได้เลยครับ
โอ้เพราะฉะนั้นนะคะไม่ต้องห่วงนะคะหากว่าคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมทุกท่านนะคะมีเวลาแวะไปได้นะคะคราวนี้อยากจะให้พี่เก่งนะคะช่วยฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยค่ะในฐานะที่เป็นศิลปินที่ประสบความสำเร็จนะคะให้กับน้องๆหน่อยว่าเราจะทำยังไงเราถึงประสบความสำเร็จได้ค่ะ
อืม อ่าขั้นแรกเลยผมผมพูดได้ง่ายเลยคนทำงานศิลปะไม่ต้องคิดอะไรมากเลยครับเราเราเรียนมาทางศิลปะแล้วก็ตั้งใจจะเป็นศิลปินด้วยแท้จริงก็จงมุ่งมั่น เชื่อในสิ่งที่ทำนะครับ ว่ามันจะเป็นศิลปินได้ว่าเราจะเป็นศิลปินระดับโลกได้แล้วก็พยายามทำมัน อ่าโซเชียลมันช่วยได้เป็นครั้งเป็นคราวแต่สุดท้ายสิ่งที่สำคัญที่สุดคือผลงาน ผลงานดี ผลงานดีเท่านั้นที่จะไประดับโลกได้ของปลอมไปไม่ได้ครับคือต้องทำจริงๆ ก้มหน้าก้มตาทำแล้วสักวันก็จะถึงจุดหมายครับผม
ค่ะก็เรียกว่านะถ้าใครอยากจะไปเจอพี่เก่งนะคะที่ตัวเป็นๆเลยนะคะวันเสาร์นี้เจอกันได้นะคะที่เอ่อที่สตูดิโอนะคะเดี๋ยวยังไงก็ติดตามในส่วนของข้อมูลได้ในในส่วนของเพจของพี่นะคะ
ครับ ครับเดี๋ยว
แล้วก็ในวันพรุ่งนี้นะคะก็ห้ามพลาดเพราะว่าเดี๋ยวจะมีเจออาจารย์เต้อาจารย์เต้เนี่ยในการหอศิลป์จริงเขาสนิทกับพี่ตะวันมาก แต่เขาจะมาพูดถึงเรื่องราวประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมค่ะ
อืม อืม
ส่วนโยธกาวันนี้ขออนุญาตเดี๋ยวไปฉีดยาละไม่งั้นไอตลอดเลย
รีบเลยครับ
ไหนถ้างั้นต้องขอขอบคุณพี่เก่งมากๆนะคะที่ให้เกียรติกับทางรายการนะคะแล้วก็ต้องขอขออภัยคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมด้วยนะคะที่วันนี้ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่มีเสียงไอไปไปบ้างอะไรเงี้ยแต่ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะแต่ในวันพรุ่งนี้จะดีขึ้นแน่นอนค่ะอย่าลืมนะคะติดตามรายการ
ครับ
Variety Art นะคะทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกาค่ะเห็นไหมพลาดจนได้นะคะวันนี้นะคะโยและทีมงานทุกคนคงต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับโย
คุณกำลังฟังรายการ Variety Art ครบเครื่องเรื่องศิลปะ
สถานีข่าวคุณภาพ